สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าใครนะคะที่ปลูกตระกูล Syngonium หรือว่าเงินไหลมาหรือว่าออมต่างๆนะคะ แล้วเจอกับปัญหาคือไม่เจริญเติบโตนะคะ สีไม่สดไม่สวยเลย วันนี้เรามาแก้ปัญหากันค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็มาพร้อมกับลมนะคะ แล้วก็เสียงฟ้าร้องครึมครามเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปจะต้องเดินตัวไวหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวฝนตกเนาะ ซึ่งตรงหน้าของเรานะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือเงินไหลมาด่างสามสีนะคะ หรือว่า Red spot tricolor นะคะ ซึ่งเราได้เคยทำคลิปไว้ตอนเปิดกล่องนะคะ ตอนมาเนี่ยสวยมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้เจอปัญหาเหมือนน้องเขาจะไม่ค่อยโตแล้วค่ะ เพราะว่าใบเริ่มเล็กลงเล็กลงนะคะ แล้วสีนะคะ ความไตรจะไม่มีแล้ว ด้วยความหวั่นใจนะคะ กลัวว่าน้องเนี่ยเขาจะกลายเป็นเงินไหลมาชมพู หรือว่าเงินไหลมาเขียวนะคะ วันนี้เราต้องมาแก้ไขนะคะ ด้วยการเปลี่ยนกระถางค่ะ เพราะว่าดินปลูกเดิมเนี่ยมันค่อนข้างจะมีในส่วนของแกลบดำเยอะนะคะ ซึ่งน่าจะไม่ค่อยมีสารอาหารนะคะ เพียงพอต่อต้นไม้เนาะ แต่ว่าสังเกตรากของน้องเนี่ยรากเขาก็โอเคอยู่นะคะ เดินรอบกระถางนะคะ แต่ว่าใบเก่านะคะเนี่ยทุกคน คือมันเป็นไม้วางข้อใช่ไหมคะ มีหนึ่งใบ แต่ว่าใบเก่าตอนนี้เกิดอาการเหลืองแล้วนะคะ แล้วก็ใกล้จะทิ้งใบแล้วนะคะ เราก็เลยต้องรีบเปลี่ยนกระถางโดยด่วนค่ะ ส่วนเจ้าต้นนี้นะคะ นั่นก็คือสตรอเบอรี่ไอซ์นั่นเองนะคะทุกคน ตอนมาสีก็สวยสดนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ตั้งแต่มาเลยนะ ก็เจอกับปัญหาใบช้ำมาโดยตลอดเลยนะคะ ทีนี้เราแก้ปัญหาใบช้ำอะเสร็จแล้ว ไม่ใช่เรียกว่าเสร็จแล้วนะคะ ปัญหาใบช้ำเนี่ยไม่เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าปัญหาที่เจอก็คือ ตั้งแต่ออกใบนี้มานะคะ จากนั้นไม่โตอีกเลยเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าเห็นไหมหลอดนี้นะคะเขาค้างอยู่อย่างเงี้ยมาเป็นระยะเวลานานมากแล้วนะคะ ทุกคน ซึ่งให้ทุกคนสังเกตเลยนะคะ ถ้าต้นไม้ที่บ้านนะคะ ไม่ว่าชนิดใดก็ตาม ถ้าปลูกอยู่แล้วนะคะ ผ่านไปสัก หนึ่งถึงสอง เดือนไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่เจริญเติบโตขึ้นเลยนะคะ ก็คืออ่ามันไม่ได้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นอ่ะ ให้รีบแก้ไขนะ ดังนั้นวันนี้นะคะ เราจะมาเปลี่ยนกระถาง Syngonium ทั้งสองชนิดนี้เลยค่ะซึ่งปัจจัยสำคัญนะคะในการที่จะปลูกต้นไม้อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือกระถางก็มีส่วนสำคัญนั่นเองนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นการเลือกกระถางนะคะ ควรจะเลือกให้มันพอดีกับรากค่ะนะคะ ถ้าสมมติว่าต้นไม้นั้นๆนะคะ มีจำนวนรากที่น้อยมากๆ แล้วเราใช้กระถางนะคะ ที่มีขนาดใหญ่เนี่ยรากนะคะไม่สามารถดูดความชื้นนะคะ ที่อยู่ภายในกระถางได้หมดนะ เขาดูดไปไม่หมดความชื้นมันก็จะยังคงค้างอยู่ในกระถางค่ะ แล้วถ้าความชื้นความแฉะนั้นมันค้างอยู่ในกระถางเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆนะคะ มันก็อาจจะเกิดเป็นเชื้อโรคเชื้อราทำให้รากเน่าได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ กระถางสำคัญเลือกกระถางนะคะ ให้พอดีกับรากของต้นไม้นั้นๆนั่นเองค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่ารากของเขามีเยอะมีน้อยขนาดไหนก็ต้องเทกระถางเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ย้ายกระถางสามสีกันก่อนเลยแล้วกัน นี่นะคะทุกคนจะสังเกตเห็นว่าดินเก่าของเขานะคะ จะมีแค่แกลบนะคะ แกลบดำแล้วก็เพอร์ไลท์นะคะ แล้วก็หินภูเขาไฟเนาะ ซึ่งถ้าสังเกตรากนะคะ ก็โอเค รากก็ รากก็เดินดีนะคะ ไม่ได้มีรากเน่าเนาะ อันนี้เทออกมานี่คือ ร่วงหมดเลยนะคะ แกลบดงแกลบดำนะคะ เพราะมัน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  มันป่นละเอียดมันร่วนมากเลยนะคะ ความสามารถในการยึดเกาะมันไม่มีเนาะ รากดีนะคะ ไม่มีอาการเน่านะคะ นี่เลย ส่วนใบนี้เนี่ย ใบเก่าที่เหลืองนะคะ เราคิดว่าเราจะเอาออกเลยเนาะ เพราะว่า เอาไว้เดี๋ยวเขาก็ต้องทิ้งตัวนะคะ ไม่ได้มีประโยชน์เดี๋ยวจะไปแย่งอาหารกันซะเปล่าๆ นี่แหละค่ะ ก็คือเขาเรียกว่าการลุ้นนะคะ ซึ่งซึ่งลุ้นเนี่ยลุ้นเท่ากับเสี่ยง <laughs> ลุ้นเท่ากับความเสี่ยงนะคะ เสี่ยงอะไร เสี่ยงที่ว่าจากเขาเป็นไตรคัลเลอร์อยู่ดีๆ เขาอาจจะกลายเป็นชมพูหรืออาจจะกลายเป็นเขียวอย่างเดียวไปเลยก็ได้นะคะ นี่คือสาเหตุนะคะที่ทำไมทำให้ Red spot tricolor นะคะ ยังมีราคาที่ยังอยู่ที่ประมาณหลักพันขึ้นไปนะคะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับความยากนะคะ ในการที่จะเลี้ยงให้เขาเป็น Red spot tricolor ทุกใบแล้วก็ตลอดไปนั่นเองค่ะทุกคน อ่ะโอเค เมื่อเรานำ ดินเก่าออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกกันเลยนะคะ ปลูกลงในกระถางใหม่นะคะ ทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะ กระถางที่เราเลือกเนี่ย เราเลือกเป็นนี่เลยกระถางนะคะหกนิ้วนะคะ เป็นไซส์หกนิ้ว จากเดิมเนี่ยเขาอยู่สี่ใช่ไหม เราขึ้นมาเป็นหกเลย อันนี้มันสี่หรือสามนะ มันดูเล็กมากเลยนะคะ เพิ่มมาเป็นหกนะคะทุกคน แล้วก็รองก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่นะคะ ในส่วนของวัสดุปลูกนะคะ ทุกคน ตระกูล Syngonium เนี่ยเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะปลูกง่ายนะคะ ทุกคน ก็คือเขาชอบดินร่วนนะคะ ที่ระบายน้ำได้ดี แล้วก็เก็บความชุ่มชื่นได้นะคะ ซึ่งวัสดุปลูกของเราในวันนี้นะคะ เราก็ใช้เป็นดินใบก้ามปูนะคะ แล้วก็เพอร์ไลท์ แล้วก็หินภูเขาไฟนั่นเองค่ะ นี่เลยง่ายๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ทุกคนเราก็จะนำดิน วัสดุปลูกของเราใส่กระถางนะคะ ใส่ไปสัก นิดหน่อยก่อนนะคะ แล้วเราก็เอาเสาวางลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะเพิ่มเสานะคะ เพราะว่าลักษณะของเขาเนี่ย จะค่อนข้างเลื้อยนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้ใบเขาเนี่ยเล็กลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เราก็จะหาเสาให้เขาเลื้อยนั่นเองค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ ก็จะเจอกับปัญหาที่ใบของเขาเนี่ย มันจะเล็กลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่ดินเพิ่มลงไปอีก หลังจากนั้นนะคะ ก็ นำน้องเนี่ย วางไปเลย จากนั้นก็ ใส่ดินลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ต้นแรกค่ะ Red spot tricolor มาถึงนะคะ สตรอเบอรี่ไอซ์ค่ะ เนี่ยเห็นไหม เราเห็นนะคะ ความพยายามในการที่จะมีหน่อของเขานะคะ นี่เห็นไหม รอบต้นเลยนะคะ แต่ว่าหลอดนี้เนี่ยไม่ออกสักทีนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกระถางกันนะคะ นี่ดึงขึ้นมาได้เลยนะทุกคน ทุกคนจะเห็นว่ามันรู้สึกค่อนข้างแห้งใช่ไหมคะสำหรับวัสดุปลูกเนี่ยก็คืออย่างนี้ค่ะสำหรับสตรอเบอรี่ไอซ์เนี่ยนะคะตอนที่รับมาใหม่ๆอย่างที่บอกนะคะว่าเราเจอปัญหากับใบเขาเนี่ยช้ำตลอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราเกยเราก็เลยไม่เอ่อไม่กล้าที่จะรดน้ำเขาบ่อยนะคะเฉลี่ยต้นนี้รดน้ำประมาณอาทิตย์ละสองครั้งนะคะทุกคนและเรารู้สาเหตุแล้วค่ะสำหรับสตรอเบอรี่ไอซ์นะคะที่เขาไม่เจริญเติบโตเลยนะทุกคน นี่ค่ะ รากมีปัญหาค่ะ เห็นไหม รากแห้งนะคะแห้ง คือรากรากรากเน่าอ่ะเน่าจนแห้งอะค่ะ คือรากเขาเสียหายแทบจะหมดเลยค่ะทุกคน นี่รากเสียหายหมดเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะตัดออกนะคะเรียกได้ว่ารากที่จะหาอาหารแทบไม่มีเลยนะคะนี่ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตัดออกนะอันไหนที่แห้งไปแล้วเน่าไปแล้วนะคะตัดออกไปเลย ตัดออกไปเลย เดี๋ยวเราจะเหลือสองรากนี้ไว้นะคะที่ยังมีความเป็นสีเหลืองๆแบบนี้เนาะอันไหนดำแล้วเนี่ยตัดทิ้งเลยนะคะ อุ๊ยอันนี้มันก็เน่ามาถึงนี่เลยนี่นาอันนี้ก็ไม่รอดละ อ่ะเหลือรากนี้ไว้หนึ่งรากแล้วกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเริ่มฟูมฟักเขาใหม่เลยแล้วกันนะคะ ดินเก่าตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอา ไม่เอาผสมไปด้วยนะ หลังจากนั้นนะคะทุกคนลอง ก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่นะคะ แล้วก็นำ วัสดุปลูกใส่ลงไป เรียบร้อยนะคะสำหรับสตรอเบอรี่ไอซ์สตรอเบอรี่ไอซ์เนี่ยต้องนำเข้าถุงอบหรือว่าเข้าตู้อบนะคะทุกคนเนาะหลังจากนั้นก็รดน้ำนะคะ รดน้ำให้ชุ่มเลย Syngonium นะคะทุกคนเขาชอบความชื้นนะคะแต่ไม่ต้องแฉะมากเนาะก็ภายในหนึ่งอาทิตย์นะคะรดน้ำสัก สามถึงห้า ครั้งนะคะ และอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะในการเลี้ยง Syngonium นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินไหลมาหรือว่าตระกูลออมนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ การมีถาดใส่น้ำรองนั่นเองค่ะทุกคน เพราะเรารู้สึกว่าเมื่อมีถาดใส่น้ำรองกระถางไว้แบบนี้นะคะทำให้น้องเจริญเติบโตได้ดีนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเป็นตระกูลนะคะ Syngonium ที่มีสีสันแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Red spot tricolor นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไหลเหลืองนะคะ ออมชมพู มิวคอนเฟตตินะคะ ถ้าอะไรที่มันมีสีเนี่ยรู้สึกว่าน้องเขาเนี่ยจะชอบนะคะ อากาศเย็นๆค่ะ ยิ่งอากาศเย็นๆนะคะ น้องเขาจะกัดสีที่สวยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยภูมิอากาศคือมันร้อนมากๆเลยนะคะ ก็เลยทำให้สีของน้องเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีสีสันที่สวยงามค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นไปทางสีเขียวซะมากกว่านะคะ เนื่องจากการมีแสงแดดเยอะๆเนี่ยก็อาจจะทำให้น้องเขาสังเคราะห์แสงเก่งขึ้นหรือเปล่า อันนี้เราเราเข้าใจโดยส่วนตัวนะคะ ไม่รู้ว่าผิดถูกอย่างไรนะคะ มาแนะนำกันได้เลยค่ะ ส่วนเจ้าสตรอเบอรี่ไอซ์นะคะ เรายังไม่ใช้ถาดรองน้ำแล้วกันนะคะ เพราะว่าเรายังกลัวในส่วนของเออความใบช้ำอยู่นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเข้าถุงอบนะคะ หรือว่าเข้าตู้อบนี่แหละ เพื่อให้ น้องเขามีรากออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ให้น้องเนี่ยเขาได้เจริญเติบโตก่อนนะคะ เราค่อยพิจารณาในลำดับต่อๆไปค่ะ ส่วนใบนี้นะคะ ทุกคนซึ่งเป็นใบเก่าเนี่ยที่มันร่อแร่แบบนี้นะคะ เราว่าเราตัดทิ้งดีกว่านะคะ เพื่อที่ว่าน้องเขาจะได้ลดภาระในการคายน้ำด้วยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ น้องเขาชอบอากาศเย็นค่ะ ถ้าอากาศเย็นเนี่ยเขาจะกัดสีสวยมากๆเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครอยากจะปลูกนะคะ Red spot tricolor นะคะ หรือว่าออมชมพู หรือว่าสตรอเบอรี่ไอซ์นะคะ อะไรก็ตามที่มีสีสันนะคะ สามารถปลูกนะคะในห้องแอร์ในอาคารบ้านเรือนได้เลยนะคะ เน้นแค่ที่วางเนี่ยมีอากาศถ่ายเท แล้วก็แสงแดดเนี่ยส่องถึงรำไรค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ